สวัสดีครับครูอั้นครับ คราวนี้เรามาดูตอนจบของ Polygon กันนะครับ จากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ จากข้อ ไอ ไอ เราจะทราบว่าตัว length ของ rectangle ตรงนี้นะครับ มันคือ ยี่สิบลบ x ตามที่โจทย์บอกมาเลยนะครับ กับตัว width นะครับ width ของ rectangle นะครับ มันจะเป็น x square root สามนะครับ ซึ่งเราคิดมาแล้วนะครับ ทีนี้มาถึงข้อ b ตรงนี้นะครับ โจทย์กำลังจะปรับตัว rectangle ให้กลายเป็น square นะครับ แต่ให้ square เนี่ย vertex มันก็ยังชนกับตัว hexagon ของเราอยู่ดีนะครับ ก็คือเราปรับปรับรูปไซส์ยังไงก็ได้ให้มันกลายเป็น square ขึ้นมาให้ได้นะครับ แต่ยังไงก็ตามนะครับ ตัว width ของมันนะครับ ตัว width ของมันอย่างนี้ก็ยังคิดมาได้จาก x square root สามอยู่ดีนะครับ รวมถึงตัว length ของมันนะครับ length ข้างบนของมันก็ยังจะเป็น ยี่สิบลบ x อยู่ดีนะครับ ทีนี้เมื่อเราปรับให้มันกลายเป็น square ความหมายก็คือไซส์ของมันจะต้องเท่ากันนะครับ ทั้งสองด้านจะต้องเท่ากัน x square root สามยังต้องเท่ากับ ยี่สิบลบ x นะครับ โอเค ส่วนตัว x square root สามครับ น้องอาจจะเขียนใหม่ให้เป็น หนึ่งจุดเจ็ดสาม ไปเลยก็ได้นะครับ หนึ่งจุดสาม x ไปนะครับ ลบ ยี่สิบ อ่า เท่ากับ ยี่สิบลบ x นะครับ เสร็จแล้วก็ย้าย x มานะครับ ย้าย x มาบวกหน่อยนะครับ ก็จะกลายเป็น สองจุดเจ็ดสาม x เท่ากับ ยี่สิบ นะครับ x ก็คือ ยี่สิบ หารด้วย สองจุดเจ็ดสาม นะครับ ซึ่งจะได้เป็น เจ็ดจุดสามสอง นะครับ ตาม calculator นะครับ แต่แต่นะครับ โจทย์ไม่ได้ ข้อนี้ไม่ได้ตอบ เจ็ดจุดสามสอง นะครับ เพราะ x ไม่ใช่ size of square นะครับ x ไม่ใช่นะ อย่าลืมนะครับว่า size of square ของเราครับ มันมีอยู่ สอง ทาง คือเราคิดจาก x root สาม หรือ ยี่สิบลบ x นะครับ น้องเลือกได้ครับ น้องจะใช้ x root สาม มาคิดก็ได้นะครับ ก็คือเอา เจ็ดจุดสามสอง ไปแทนค่าไปคูณกับ root สาม นะครับ หรือน้องจะใช้ ยี่สิบลบ x มาคิดก็ได้ครับ ก็คือเอา ยี่สิบ ไปลบกับ เจ็ดจุดสามสอง ที่เราคิด x เมื่อกี้นะครับ ซึ่งทั้งคู่นะครับ มันก็จะได้เป็น สิบสองจุดหกแปด เซนนะครับ ถึงจะเป็นคำตอบที่โจทย์ต้องการนะครับ อย่าระวังด้วยนะครับว่าคำตอบมันคืออะไรที่ที่โจทย์เขาถามครับ